เอาละครับสวัสดียามบ่ายครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนนี้บ่าย 1:30 ผมก็ทำกิจกรรมเหมือนเดิมครับ ตราบใดที่ยังไม่มีสระให้ลูกๆเล่นน้ำ ก็จะต้อง ชวนกันมาเล่นน้ำในก๊อกไปก่อนครับ ที่เห็นอยู่นี้คือแม่มุกน้องมุกนะครับ นี่คุณยายลูกไปไหนสงกรานต์ไปไหนไปตามลูกมา ส่วนทางโน้นก็คุณพิน กับน้องกำไล เนี่ยกำไลยืน หน้าสลอนนี่กำไลครับ กำไลยืนเลียกินน้ำจาก ที่พ่นให้นะครับ อันนี้กำไลกับ น้องพลอยกับแจมแจ๋วก็ยืนเล่นน้ำกันอยู่ตรงนี้ พลอยกับแจมแจ๋ว ก็ต้องจะเย็นชื่นใจพี่น้องครับอากาศมันร้อน ร้อนมากๆเลยครับ วันนี้39 องศา ถือว่าร้อนมากครับ ไป เดี๋ยวดันเข้ามาเด้กำไร เดี๋ยวน้องเหยียบป้านี่ แล้วกัน ตัวเองไม่ได้น้ำดันน้องเข้ามาเลย ความฉลาดหัวหมอของกำไรนี่แหละ ตั้งแต่ไปประกวด นัมเบอร์ยังไม่ได้แกะออกเลยครับทนหน้าดู นะป้ายประกวดนี่ทนหน้าดูนะหลายเดือนแล้วนี่ เดือนหรือ2 เดือนแล้ว เอาไว้เป็นที่ระลึก เบอร์ 6เบอร์ 6หรือเบอร์ 9ก็ไม่รู้ นี่ ยังไงครับพี่น้องบรรยากาศ โน่นเดินมาอีกแล้วครับ จะมาหาน้ำอาบน้ำเย็นๆกันแล้ว มาเลยมาเลย ไข่มุกไล่เขาอีกแล้ว ไม่อยากให้เขามามีส่วนเหรอลูก ไข่มุกมันแสบจริงๆ ไข่มุกนี่ยังนิสัยดีกว่าแม่เหลืองนะ แม่เหลืองนี่ดุสุดๆเลยครับพี่น้องดุแบบโอ้โห ผม เชื่อเลยแม่เหลืองนี่คุมอำนาจหมดนะครับคุมอำนาจหมด นี่แจ่มแจ๋วนะครับแม่แจ่มแจ๋วกับน้องแจ่มแจ๋ว น้องแจ่มแจ๋วนี่โตเป็นสาวแล้ว นะคุณแม่ยังไม่ท้องเลย นะเดี๋ยวจะต้อง ส่ง ตั้งทำให้ท้องแล้วจะให้เดี๋ยวจะตรวจท้องกันครับแล้วจะส่งกลับไปบ้านเขาแล้ว ยายไม่ต้องเข้ามาใกล้ยาย ยืนอยู่ไกลๆน้ำก็ถึง กลัวไม่ฉีดให้ไง <laughs> มีความสุขดีพี่น้องครับ เราไม่ต้องไปปรุงแต่งมากเนาะความสุขเกิดจากธรรมชาติเกิดจากสัตว์เลี้ยงของเรานี่นะครับพี่น้องเกิดจากสัตว์เลี้ยงที่เราฟูมฟักทนุถนอมเขา เขาก็ ทำให้เรา นะครับตอบสนอง เขาเราได้นะครับ ถึงเวลาเขาก็จะมาเดินมาหาผมนะครับผมเองก็ต้องทำตัวเป็นกิจวัตรประจำวันไปซะแล้วตอนนี้ ไม่ได้ไปจูงไม่ได้ไปอะไรมานะพี่น้องนะเขามากันเองครับเขามากันเอง เขามายืนรอเราจะใจดำก็ไม่ได้นะพี่น้อง ครั้นที่เราจะใจดำก็กระไรอยู่ ก็เลยต้องเปิดน้ำให้เล่นอย่างเงี้ยครับ ถามว่าเปลืองน้ำไหม ไม่ต้องถามเลยครับ <laughs> เปิดอย่างนี้วันหนึ่ง 2-3 ชั่วโมง คำว่าไม่เปลืองไม่มีอะครับ นี่ก็จะเปิดรอเจ๊ปิ๋วมาตอน4 โมงครับ พอเจ๊ปิ๋วมาก็จะกลับจะจับเขาเข้าคอกหมดเขาก็จะเดินไปรอเจ๊ปิ๋ว นะ เดี๋ยวครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้รถแมคโครมาแล้ว พรุ่งนี้เราก็จะได้ ไม่รู้ว่าจะลงสระได้หรือเปล่าแต่วันมะรืนนี้ได้แน่นอนครับอีก2 วัน อดใจรอหน่อยนะลูกสาวนะ นะยาย เดี๋ยวป้าจะทำสระกุชชี่ให้ <laughs> ทำสระกุชชี่ให้สปาผิวหนัง รับรองว่ายาย นอนสบายแน่เพราะยายชอบนอนแช่น้ำยายเป็นควายขี้ร้อนครับขี้ร้อนมาก ถ้าไม่มาอาบน้ำนี่ยืนอ้าปากโล่งครับ อ้าวยายเหยียบก๊อกแล้ว แล้วจะหาได้ไงทีนี้ ไปเหยียบก๊อก แล้วเหยียบก๊อกแล้วจะเล่นน้ำได้ยังไง ชอบขยับเข้ามาจนชิด กลัวไม่สาดให้หรือไงกลัวไม่ฉีดให้เหรอ อ้าวใครเนี่ยเอาแจมแจ๋ว แจมแจ๋วมาขอน้ำอยู่ข้างหลังนี่ครับ มาหายใจฟืดฟาดฟืดฟาดอยู่ อ้าว ฉีดให้นางหน่อย สงสาร อ้าว ฉีดให้กำไรต่อ สลับกันไปสลับกันมานะพี่น้องนะ น้ำมันมีหัวเดียว เดี๋ยวครับเดี๋ยวอีก2 วันเนี่ย แมคโครมาแล้วสบายใจแล้วครับทีนี้ ลูกๆผมจะมีสระว่ายน้ำลงทีเดียว32 ตัวได้เลยครับ สระลูกนี้จะให้ลงทีเดียว32 ตัวเลยนะครับ จะเปิดให้กว้างมาอีก โน่นมาแล้วครับ มนลัก โอเคครับพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝาก นะครับเห็นไหมครับนนนางเผือกมาอีกแล้ว เผือกตัวนี้ก็ชอบเล่นน้ำนะครับห่างน้ำไม่ได้เช่นกัน จะต้องสาดต้องราดให้เขาทุกวัน เขาจะเป็นควายที่ชอบกระพุ้งน้ำด้วยนะครับน้ำในอ่างนี่นางจะกระพุ้งเล่นหมดเลย กระพุ้งเล่นจนน้ำหมดอ่างครับ นางเผือกเนี่ยสำคัญมาก ตั้งท้องแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งกลับไปให้เตี่ยมนตรีและควายเตี่ยมนตรีครับตัวนี้ ดื้อสุดๆครับชอบคว่ำลังน้ำ แล้วก็ถ้าคว่ำไม่ได้ก็จะเอาหน้าเข้าไปกระพุ้งกระพุ้งกระพุ้งแรงๆครับกระทุ้งกระทุ้งแรงๆน้ำจะกระจายทั่วแล้วเขาก็จะนอนเกลือก ยาย ยายสปาแล้วครับ นี่คือการทำปักเทียมนะพี่น้อง นี่ถ้าท่านพี่น้องอยากจะทำปักเทียมทำแบบนี้เลยนะครับ เปิดน้ำใส่ดิน ที่เขา ดินเรียบๆเนี่ยครับ ผมเปิดน้ำสักพักหนึ่งที่เขาอาบนี่ก็ยายลงเกลือกแล้ว ถ้าเกลือกอย่างนี้นะครับ ไม่นานนะเป็นหลุมกว้างเลยครับ ยายสบายใจแล้วครับ ยอมครับยอมเดี๋ยวก็ถมแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะถมดินขึ้นมาอีกแล้วครับ ยอมให้เขา มีความสุขเนาะ เห็นลูกๆมีความสุขเรา เป็นพ่อเป็นแม่ก็มีความสุขไปด้วย ว่าไงลูกเต็มแจ๋ว มายื่นหน้าให้ถึงมาดมเลยครับ มายื่นหน้าขอน้ำ นี่มาอีกแล้ว นี่แจมแจ๋วนี่ไม่ใช่มาอีกแล้วโน่นครับ บัวเอกครับบัวเอกมาพร้อมกับพี่ บรรมนลักษ์ครับพี่มนลักษ์ มนลักษ์ไม่ใช่ควายขี้ร้อนมนลักษ์นี่ยังไงก็ได้ครับ มนลักษ์นี่ชิวๆ แต่เจ้าบัวเอกนี่ควายขี้ร้อนนะครับเขาเป็นควายเผือก เราจะมาขอน้ำเล่นทุกวันนะครับบัวเอกเนี่ยเห็นไหม ดูความน่ารักของเขา เกิดพร้อมๆไล่เลี่ยกันกับเจ้าพลอยนะครับ แต่ตัวเล็กกว่าเจ้าพลอย แต่อันนี้แจมแจ๋วนี่เกิดก่อนบัวเอกเยอะ นี่ บัวเอกดีใจครับได้น้ำชื่นใจ เนี่ยยายเกลือกอย่างนี้นะพี่น้องไม่นานนะครับ ไม่นานก็เป็นหลุม นี่วิธีการทำปักเทียมนะพี่น้องบอกว่าปักเทียมทำยังไงเนี่ยครับเห็นชัดๆเลยพอมีน้ำขังเขาก็ลงนอนพอลงนอนก็จะเกลือกกลิ้งซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่นานนี่มันกลายเป็นหลุมใหญ่ครับเพราะดินก็จะติดตัวเข้าไป แล้วก็เขาขยับตัวทีดินมันก็จะกระจายไปทีนึง ยายหันหน้ามานี่ดิลูก มาดูฟันหน่อยดิ ยายอ้าปากเห็นฟัน นี่ดูฟันพี่น้อง ฟันยายยังสวยอยู่เลยนะครับยังไม่สึกเลย อายุ23 ปีแล้วนะครับยายเนี่ย ฟันยังสวยอยู่เลย แสดงว่ายายจะอายุยืนนะครับ จะมีฟันกินหญ้า ได้อีกเยอะเลย เอา แจ๋ว ร้อนนี่ลูก อ้าว ตอนนี้มา2 4 6 8ครับอ้าว บัวขาว เดี๋ยวให้พี่มนลักก่อน พี่มนลักยังไม่ได้น้ำเลยอ่ะ แบ่งกันเนาะแบ่งกันเนาะบัวขาวเนาะไอ้บัวเอกเนาะ ให้พี่มนลักมั่งหนูได้แล้วลูกโอ้โหตำตาเหลือกใส่ นี่เขาเป็นพ่อเดียวกันนะครับแต่คนละแม่มนลักกับบัวขาวเนี่ย คนละแม่ มนลักมันลูกแม่ถุงทอง บัวเอก บัวเอกเป็นลูกแม่บัวทอง แม่บัวทองไม่ค่อยมาเล่นน้ำนะครับบัวทองไม่ค่อยมา ตั้งแต่เปิดมา 3-4 วันนี้บัวทองมาหนเดียวเองอะ วันอื่นมาวันแรกครับวันหลังก็ไม่มาเลย นี่เด็กๆเด็กๆกับน้ำนี่ไม่ว่าคนว่าควายนะ ชอบหมดแหละครับ โอเคครับพี่น้อง บรรยากาศ เย็นๆบ้านพี่น้องอาจจะร้อนแต่บ้านผมก็ร้อนครับ39องศาผมพาลูกๆเล่นน้ำนี่ไม่ใช่อะไรครับผมก็เล่นด้วยนะครับสวัสดีครับ